เหลือเพียง สิบแปด บาทเท่านั้น สิ่งนี้น่าคิดฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของภาษีของประชาชนและความเสียหายเกิดขึ้น สามถึงห้า แสนล้านบาท ซึ่งเป็นภาษีของพวกเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของข้าว สิบ ปีนะที่ภูมิธรรมเวชยชัย ออกมากิน นะและก็บอกว่าสามารถกินได้นะต้องไปฟอกขาวมาแล้วมากินแล้วก็จะเปิดทำการประมูลประเด็นที่น่าสนใจคือเขาทำเพื่ออะไร
งานนี้ไม่ดับก็ดังอ่ะ
ข้าวหมดจาน เนื้อข้าวเป็นไงคะนุ่มไหมหรือ
ครับ
นุ่มอยู่ใช่ไหมคะ
มีกลิ่นหอมนิดหน่อย
อืม ก็มันคือข้าวหอมมะลิ
มันคือข้าวหอมมะลิ ถ้ามีเงินเป็นเจ้าของโรงสีจะรีบมาประมูลเลย
นี่อ่ะนี่นี่นี่ขอขอขอเปิดเอ่ออันนั้นอันนั้นสุกไหมคะที่ดีขอเปิด
ไอ้ไข่ย้อย นุ่มนวลครับ กลิ่นหอมอาจจะ
โชว์ข้าวโชว์ข้าว
กลิ่นเป็นยังไงฮะ
คือกลิ่นมันเหมือน ซากอะ
ครับ
ซากอะ ซากอะไรไปอยู่ไปอยู่ข้างในอะแล้วมันเน่าแล้วมันเหม็น
อ่า
เหม็นสาบสาบเหม็นอับ คือผมบรรยายไม่ถูกว่าแต่ว่าหลักๆคืออย่างเงี้ย
ครับ
สาบสาบแล้วก็เหม็นอับ
อืม
อับมากด้วย
ครับ
ครับผม
กล้าชิมไหมลอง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 ชิมอาจจะไม่กล้าอาขอให้ลองลองให้ชิมให้หน่อยครับ <laughs> ลองครับอ่า สัก เป็นยังไงครับ
ไม่ไหวหรอก
อืม น้ำตาแทบแตก
คือยังไงก็ไม่ไหว
ครับทุกคนครับข้าวในถุงเนี้ยฮะที่คุณลุงลองชิมเมื่อกี้ ผมดูสลากสลากแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยฮะคือได้รับแจกเมื่อเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปกติแล้วเนี่ยข้าวที่นำมาแจกกันเนี่ยจะมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนั่นหมายความว่าข้าวถุงเนี้ยมีอายุมากกว่า ห้า ปีแล้วนะฮะที่คุณลุงลองชิมเห็นคุณลุงบอกว่ากลิ่นมันเป็นเหมือนยังไงนะฮะ อืม <laughs> เหมือนเหมือนแมลงตายทุกคน
มันอธิบายยากอะ
เหมือน มันมันเป็นเหมือนแบบมอดอะค่ะมันเป็นเหมือนแมลงที่แบบกัดกินข้าวนานๆแล้วเราไม่ได้เอาข้าวไปทิ้งอะฮะ
อืมครับผม
อ่าอย่างข้าวของเราประมาณสี่ห้าเดือนมอดกินมันยังเหม็นนะฮะอันนี้คือห้าปี
ห้าปี
ครับมันเป็นเหมือนแบบ กินสาบกินสาบข้าวเตะขึ้นจมูกแล้วก็แบบ ถ้าจะให้ผมกินก็คงคิดคิดคิดยากละ
คือไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องคิด
ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้ว <laughs> เดี๋ยวอาลองลองชิมเพราะว่าเมื่อกี้คุณลุงบอกว่า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ action นะทุกคนมันขมคอ
คือมันเรื่องจริงอะเออใช่
มันขมคอทุกคน
ไม่ไหว
ไม่ไหว
อันนี้ข้าวห้าปี
หลังจากนี้เสร็จสิ้นปั๊บภายในเร็วที่สุดไม่น่าจะประมาณสัก ประมาณว่าภายในหนึ่งสัปดาห์น่าจะสามารถเปิดประมูลได้หมด นะครับหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับแต่จะทำให้เร็วที่สุดเปิดประมูลแล้วก็ อิสระเลย ผมพิสูจน์ขั้นต้นให้อย่างนี้แล้ว ผมจะประมูลเหมากอง เอาไปทั้งหมดจะได้ไม่ต้องมีข้อว่าตรงนั้นได้ตรงนี้ไม่ได้ใครประเหมาเหมาไม่ได้ไปหมดแล้วก็จะจะขายเงินจะขายของนะครับทั้งหมดเนี่ย เอาเงินเข้ารัฐจ่ายคืน เจ้าของโกดังนะครับที่มีรายละเอียดต่างๆคุยตามความเหมาะสมตามสภาพแล้วก็หารือกัน นะครับทุกอย่างก็จะจบอันนี้เป็นสองโกดังสุดท้ายของโครงการจำนำข้าวนะครับซึ่งก็จะได้พิสูจน์กันนะครับว่าข้าวสิบปียัง ทานได้ครับก็ แสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตีซะว่าแปดเจ็ดแปดร้อยเจ็ดร้อย
อันนี้ล้างกี่น้ำนะฮะ
ประมาณสิบสามสิบห้าน้ำครับผม
สิบห้าน้ำ
ใช่ครับประมาณครับเพราะว่าต้องปรับ
ดำๆคืออะไรครับมอดอะฮะ มอด
อ่ามองกล้องหน่อยค่ะ อ่าทิบดีคะทิบดีคะ
อันนี้ด้วยด้วยหยาดเหงื่อแรงกายเลยนะเนี่ยเหงื่อออกโลกเลย ไอ้แพรย้อย
แต่ว่ากลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้เหม็นหืนเท่าที่ควรเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับว่ามันเป็นยังไงซึ่งถ้าเกิดว่าดูทางกายภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าข้าวยังเรียงเมล็ดอยู่นะฮะ อืมก็คือมันก็ยังมีความนุ่มอยู่นะครับแต่ว่า กลิ่นของข้าวหอมมะลิแน่นอนนะครับว่าข้าวสิบปีเนี่ยมันอาจจะหายไปบ้างแต่ว่าเรื่องของกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นหืนเนี่ย ตัวอย่างที่เราสุ่มตรวจมาเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่ว่าเรื่องของความหอมของ ข้าวหอมมะลิของสุรินทร์เนาะ มันก็อาจจะถูก drop ไปตามตามอายุนะครับทุกคนครับสำหรับข้าวนี้นะครับ รัฐบาลนะครับมีแนวคิดนะครับว่าจะเอามาประมูล ขาย ภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็ และจะเปิดให้ทุกคนเข้าประมูลได้นะครับ น่าจะสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยเช่นกันครับ กินไหมครับ อันนี้เป็นข้าวกล้องหอมมะลิ อายุเกินกว่าห้าปีที่เราแกะถุงเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับใช่
หุงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครับถ้าเกิดว่าเราดูตามกายภาพก็จะเห็นว่าก็ยังคงทรงเป็นเม็ดอยู่นะฮะ
ทรงเม็ดข้าวอยู่
ทรงเม็ดข้าวอยู่เดี๋ยวลองครับ
ครับ
คือถ้าเราดมแล้วเนี่ย อันนี้ข้าวยังอุ่นๆอยู่เลยนะฮะ เราจะได้กลิ่นคล้ายกับน้ำมัน น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันน้ำมันรถอะฮะ
ครับผม
ผสมข้าว
ใช่ครับ
อันนี้คือกลิ่นอับแล้ว แล้วมันก็จะ ออกแนวสาบๆเหมือนมีแมลงตายอยู่ในเนี่ยอยู่ในข้าวเหมือนมอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมนะ อืม มัน มัน ทุย มันแข็งแข็ง ขมคอ
คือด้วยความที่ข้าวอายุมากแล้ว
อืม
ยางข้าวอ่ะมันไม่มี
อืม ครับ
ยางข้าวมันหมด แล้วความนุ่มความ
น้ำตา น้ำตา
น้ำตาแตก
อ่าน้ำตาแตกมันเป็นเหมือนแบบ ปลายๆมันจะขมขมขมคอครับถ้าถ้าถ้าเกิดว่าพูดให้ทุกคนเข้าใจง่ายคือเหมือนเรากินอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วแบบ
ใช่ครับ
มันติดขมขมมันบอกไม่ถูกครับ
อืม
คือมันเหม็นสาบเหม็นหืนแล้วก็ขมคอครับถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเราเห็นด้วยตาอาจจะมองว่ากินได้มันยังเป็นเม็ดอยู่
ใช่ครับ
แต่ความจริงแล้วโภชนาการทางอาหารหมดแล้ว
กินได้ใช่ไหมเธอ อ่าอ่ายืนยันต่อหน้าท่านรองนี้กินได้
ภูมิธรรม ซึ่งเป็นคนของทักษิณนะก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้ก็มาดูความมั่นคงด้วยนะเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงรับคำสั่งโดยตรงจากฝั่งฝั่งทักษิณ พอภูมิธรรมไปกินข้าวนะอายุสิบปีแล้วจะออกมาประมูล ตันละสิบแปดบาทซึ่งโคตรถูกเลยนะครับพยายามจะดันออกมา นะครับเพื่อที่จะอะไรนี่ประเด็นที่น่าสนใจนะหนึ่งเพื่ออะไรมาทำอะไรในตอนนี้นะ อันนี้เดี๋ยวมีประเด็นที่น่าสนใจก็ทำทีกินกับนักข่าวแต่นักข่าวจับพิรุธได้นะที่กินเนี่ยไม่ค่อยหนักข้าวนะฮะหนักไปทางกลับ กินเสร็จก็รีบเข้าห้องน้ำทำให้นักข่าวจับโป๊ะว่ามันกินได้หรือเปล่าข้าว อายุสิบปี สำหรับข้าวอายุสิบปีนะฮะตามปกติก็จะมีการลม ลมควันป้องกันมอดป้องกันต่างๆเนี่ยนะฮะเดือนละหนก็ปีหนึ่งก็ สิบสองครั้งนะสิบปีก็หนึ่งร้อยยี่สิบครั้ง <laughs> นะก็ตอนนี้มีคนก็เอาไปลองกิน เอาไปทำกินทันทีโดยไม่ฟอกจนถึงที่สุดนะฮะ ฟอกถึงสิบห้าครั้งเนี่ยถึงจะพอกินได้ แต่ก็ไม่เหมือนข้าวปกติ นะครับไม่เหมือนข้าวใหม่ ส่วนถ้าไม่ฟอกนะฮะหรือว่าไม่ขัดแล้วขัดอีกรอบเดียวเนี่ยสุนัขลองมีการนักข่าวเคยเอาไปลองให้สุนัขทานสุนัขก็ไม่ทาน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมเขาทำอะไร คุณส่วนจำได้ไหมฮะ ที่ผ่านมามีการฟ้องร้องคดีทุจริตจำนำข้าวยิ่งลักษณ์โดนคดีเนี่ยคดีจำนำข้าวและ ความเสียหาย กว่าห้าแสนล้านบาทจนเป็นที่มาของการอายัดทรัพย์ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะแน่นอนฮะการทำแบบนี้ในเชิงกลยุทธ์เขาทำอะไรนะหนึ่ง มาทำให้สิ่งที่ไปฟ้องร้องยิ่งลักษณ์มันน้อยลง นะมันน้อยลงนั่นคือข้อที่หนึ่งนะ มันน้อยลงสมมติว่าฟ้องห้าแสนล้านโอเคขายไปได้ หนึ่งแสนล้านก็เหลือแค่สี่แสนล้านนั่นคือสิ่งที่หนึ่งที่เขาเกิดขึ้น สองในเชิง เขาเรียกว่าในเชิงพฤตินัยว่าเออข้าวที่เอามาเนี่ยข้าว กินได้นะแต่คุณส่วนจำได้ไหมฮะเขามาทำแค่สิบกว่าบาทเนี่ย ปรากฏว่าข้าวที่ซื้อมาตอนนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันจะขายสิบแปดบาท <laughs> ต่อตันนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ยังที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือว่า มีการพูดกันอย่างมากและเป็นที่มาของการ ว่าเรื่องกระบวนการทุจริตคือจำนวนของข้าวเนี่ย มันในโกดังเนี่ย มันไม่ได้ตรง กับจำนวนที่มีการรายงานก่อนรัฐบาลก็เป็นที่มาของการทุจริตจำนำข้าวคือหายไปหลายแสนตัน นะครับ มันก็เลยส่งผลทำให้การขายข้าวรอบนี้แล้วมันขายในราคาถูกก็อาจจะมีความเป็นไปได้สูงฮะที่จะมีการเพิ่มระดับตัวเลขขึ้นมาให้มันเพียงพอว่าไม่ได้หายจริงไม่ได้มีการทุจริตจริง เพื่อสู้ในชั้นศาลเพื่อจ่ายสินไหมทดแทนหรือค่าตอบแทนหรือว่า ความเสียหายนั้นน้อยลง นะครับแล้วก็ปูทางให้ใครปูทางให้ยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยสิ่งเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองถามว่าใครไปซื้อข้าว ตันละสิบแปดบาทก็ ถ้าเป็นผมนะ นะถ้ารู้วิธีนี้เขาจะใช้วิธีนี้จะทำไงทราบไหม ก็จะใช้วิธีการ ใครที่มาวิ่งงาน วิ่งงานก็ไปช่วยซื้อหน่อยไปช่วยซื้อหน่อย นะก็จะทำให้ข้าวเหล่านี้เอาไปทำไงทิ้งกินไม่ได้หรอก นะนี่ก็เต็มโซเชียลมีเดียเลยมีคนตั้งคำถามว่าทำอะไรมันคือกลยุทธ์กลยุทธ์ทำให้เวลาไปสู้บนศาลกลยุทธ์ที่ว่าความเสียหายไม่ได้มีมากจำนวนนั้นนะไอ้ที่แบบไม่มีอยู่จริงเนี่ยถึงเวลาขายเนี่ยขายลมไปด้วยก็ได้นะเพราะแค่สิบแปดบาทเองอันนี้มันเป็น มันเป็นเทคนิค เทคนิคการแก้ปัญหาของเขาในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแต่สิ่งเหล่านี้คือความเสียหายของประชาชนเฉพาะไม่ต้องว่าอะไรมากอะ จาก ตันละ หมื่นห้าพัน เหลือเพียงสิบแปดบาทเท่านั้นสิ่งนี้น่าคิดฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของภาษีของประชาชนและความเสียหายเกิดขึ้น สามถึงห้า แสนล้านบาทซึ่งเป็นภาษีของพวกเราโดยตรง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใด ทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สอนงามพร้อมราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน